ฟังเสียงธรรมชาติ เลาะไห้เลาะนาพี่น้องเอ้ย เลาะเบิ่งปูเบิ่งปลาแถวนี้ น้ำก็ พอได้แล้วครับ น้ำก็ไม่ล้น พอดี วันนี้ต้องไป เฮาอำเภอได้บ่เนี่ย เลาะสวนแต่เช้านี่หญ้าก็ขึ้นเต็มอีละ โอ้ย มะเขือก็หล่น เจ๊พรไม่ลงมาเอาเลย เมื่อกี้กับพ่อเก็บแล้วก็มีลงมาเก็บได้เห็น ทุกเบิดแล้ว ยามนี้มันเป็นแมงครับ ต้องใส่ปุ๋ยนะ โอ้ต้นนั้นเป็นปุ๋ย เอามาหุง เอามะละกอไปฝากแม่อีกก่อนครับพับ ต้อยหลด มะละกอไปฝากแม่ มะละกอก็กำลังออก กำลังออกใหม่ เบิ่ง โอ้ยจังหน่อยนี่พอได้ต่ำอยู่ละ ให้มาหุงหน่อยนึง ลงมากะ มาเบิ่งไห้เบิ่งนากะ แน่หน่วยนี้ก็เอาแล้ว อ้าวต้นนี้เป็นปืนแล้วนี่ ล้ม โอ้ย ซอยต้นมาคิดก่อนมาเลย หาไม้ค้ำกันนะครับ ปลูกไว้เนี่ยอยู่ในกิน อยากกินหยังก็ปลูกไว้ คนผู้ไทยพะนะคือแท้ดอกคนผู้เลิกอะปลูกคือเดียวนั่นแหละ ใหญ่พอบ่เนี่ย ค้ำไว้ก่อน เนื่องจาก ที่ฝนตกแรงเมื่อคืนลมแรงครับ สอยต้นมาคิดก่อนจังหน่อยพี่น้องเอ้ย มัดไว้ อยู่นี่ก่อนดีละ เออ กำลังเป็นมากเป็นลม กำลังดก พอได้กิน หุ่งน้อยก็เอาหูกัดขึ้นใหม่ ฮอลแลนด์ ห้อยอยู่ในฮอลแลนด์ อันนี้พันไปเลยครับ จื้อไปได้ละ ขึ้นเนี่ย ไปครับขึ้นก่อน ได้มะละกอไปฝากแม่หนึ่งหน่วยโอ้ยพอดีเลยหน่วยนี้ พอดีได้เพื่อได้เราได้กินมันเนี่ยหน่วยนี้หมานเลย